สวัสดีครับ วันนี้ลุงสาข้าวแกงใต้หรอยจังจะพามาชวนทำเมนู แกงกะทิหอยแมลงภู่กับสับปะรด มีส่วนผสมอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ก็จะมีหอยแมลงภู่ที่ลวกแล้ว แกะเอาแต่เนื้อตัวหอยได้ทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัมครับ ต่อมาก็มีสับปะรดหั่นเป็นชิ้นแล้วได้สองกิโลครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงสี่ดอก ใบมะกรูดฉีกสิบห้าใบ พริกแกงกะทิใต้ห้าช้อนโต๊ะ กะปิสองช้อนโต๊ะ หัวกะทิสดหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หางกะทิ สองพันมิลลิลิตร มีน้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ จะตั้งกระทะครับ เปิดไฟ ใส่หางกะทิลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เพื่อต้องการเอาพริกแกงที่ผสมกับกะปิแล้วมาเอามาผัดให้มีกลิ่นหอมครับ ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้เปิดเป็นไฟกลางมาหาอ่อนนะครับ แล้วก็ผัดขยี้พริกแกงให้ละลายกับกะปิให้ทั่วเลยนะครับ คือเราต้องการผัดพริกแกงให้หอม แล้วก็สุกฟูขึ้นมาครับ ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงหอมแล้วก็สุกฟูขึ้นมานะครับพริกแกงสุกฟูขนาดนี้ก็จะได้แล้วครับ ใส่มะแมลงหอยแมลงภู่ลงไปครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ เมื่อเห็นว่าพริกแกงแห้งเกินไปก็ใส่หางกะทิลงไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเลยครับเมื่อเห็นว่าแห้งก็เติมหางกะทิลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเห็นว่าพริกแกงกับหอยแมลงภู่เข้ากันแล้วก็ปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปสามช้อนโต๊ะ ผงนัวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้ จะทำให้หอยแมลงภู่มีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับ แล้วก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันครับ ที่เราปรุงรสก่อนก็เพื่อต้องการให้หอยมีรสชาตินะครับ เมื่อเห็นว่าเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว ลุงสาก็จะใส่หางกะทิลงไปครับ ขั้นตอนนี้ปรับเป็นไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อต้องการให้น้ำแกงเขาเดือด ลุงสาก็จะปิดฝาอบไว้ครับ รอให้น้ำแกงเขาเดือด เมื่อเห็นว่าน้ำแกงเดือดเต็มที่แล้วก็ใส่สับปะรดลงไปครับ ลุงสาหั่นเรียบร้อยได้น้ำหนักสองกิโลกรัมนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อเห็นว่าเขาเดือดเต็มที่แล้ว ลุงสาก็จะรีไฟลงมานะครับ เป็นไฟอ่อนที่สุดเลยครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปครับ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เป็นกะทิคั้นสดนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเล่มใบมะกรูดฉีกนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็คนให้หัวกะทิละลายให้ทั่วครับ แค่นี้ก็จะได้เลยครับ ก็จะได้แกงกะทิหอยแมลงภู่กับสับปะรด ที่รสชาติกลมกล่อมครับ มีความมันหวานของกะทิสด และสับปะรดที่หวานอมเปรี้ยวครับ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าชอบทานกันครับ เป็นเมนูที่ลงตัวเมนูหนึ่งเลยครับ เมนูนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องลุงสาข้าวแกงใต้หรอยจัง หากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ